สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอนำเสนอ เหรียญนิกเกิล ชนิดราคา 20 บาท ออกในวาระพระราชพิธีสมมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สำหรับพระราชพิธีสมมงคลนี้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ ในวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 มีพระชนมายุเสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก องค์ปฐมบรมราชจักรีวงศ์ เหรียญนี้ออกในปีพ.ศ. 2543 สำหรับเพื่อนๆ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเหรียญ 10 บาท 2 สี เหรียญ 20 บาทนิกเกิล ไปสะสมก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ยินดีแบ่งปันให้ในราคามิตรภาพครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ